นี่
ธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ
ฮะ อ๋อ มาได้อยู่ จัง รถไปไหนวะนี่รถหลวงปู่วะ
มานีนพรัตน์
นี่หลวงปู่เวิร์นนะครับโอ้ที่เป็นรถนี่
สีสา สะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ
แปด แปดหกเก้า หลวงปู่เวิร์นหลวงปู่เวิร์น
ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
อืม
บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
ไปแล้ว
ทีทานังวารังคันธัง
นะ
สีวลี
แปดหกเก้า ทะเบียนรถแปดหกเก้า
หังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปู
อืม แปดหกเก้าแปดหกเก้า อืม อืม
สีวาลีจะมหาเถ
ถ้าจะออกได้ครับออกเลยออกเลย
รังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโย
ครับ แปดหกเก้านะครับทะเบียนรถปู่เวิร์น
อาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโม
ไปแล้ว มาแล้วครับหลวงปู่เวิร์น
บูชา
หลวงปู่เวิร์นเดินทางมาถึงแล้วนะครับทุกคน
วารังคัน
เดี๋ยวพามาส่องทะเบียนรถหลวงปู่เวิร์นกันนะครับผม
มหาเถ
หลวงปู่เวิร์นนี่นะครับทะเบียน
มิทุระโต
โอ้นี่ครับหลวงปู่เวิร์น
มิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรม
หลวงปู่เวิร์นนะครับ เดินทางมาถึงแล้ว
สังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระไตรรัตน
อืม
ญาณมานีนพรัตน์ศรีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูธรรมบูชาสังฆ
อืม นะครับผมอ๋อนี่ครับหลวงปู่เวิร์น
บูชา อาคีทานังวารังคันทัง
สาธุสาธุสาธุนะครับใครเห็น หลวงปู่แล้วก็นะครับพิมพ์มามาสาธุสาธุสาธุเด้อ
สีวาลีจมหาเถ รัง
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผม
วันทามิทุระโต
หลวงปู่เวิร์น
อาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตน
สาธุนะครับผมสาธุสาธุเด้อเดี๋ยว
ญา ณมณีนพ
แอดจะส่องทะเบียนรถให้ดูนะครับทุกคนจะส่องทะเบียนรถหลวงปู่เวิร์น
สีสาหัสสะสุ พุทโธธัมโมสังโฆ
นะครับให้ หลวงปู่เพิ่งจะได้เดินทางมาถึงนะครับ
ยะถาพุทโมนะ
งานพุทธาภิเษกนะครับพระจัก
พุทธ บูชาธรรม
พระมหาจักรพรรดินะครับนาคเกี้ยวอยู่ที่สถานธรรมพรหมปัญโย
บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง
นะครับผมพิมพ์สาธุสาธุสาธุเด้อเอฟ
สีวลีจมหาเถ
ซี พิมพ์คำว่าสาธุสาธุด้วยกันนะครับ
รัง อาหังวันทามิทุระโต
หลวงปู่เพิ่งจะได้เดินทางมาถึง
อาหังวันทามิทาตุโย
นะครับ ที่สถานธรรมพรหมปัญโยนะครับ
หังวันทามิสัพพโสพุทธ
ที่บ้านคอยตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์
ธรรม สังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัต
ครับ
ญาณมานีโนภรัตสีสหัสสะสุธรรมาภูมิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทังโค ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันทังสีวาลีจมหาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรม
เอาทะเบียน
สังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา
กคหนึ่งห้ากาฬสินธุ์
พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆ
อ่า ทะเบียนรถหลวงปู่เวิร์นนะครับผมที่เดินทาง
บูชา อัคคีทานังวารังคันทัง
มานะครับพุทธาภิเษก
สีวลีจมหาเท
พระมหาจักรพรรดินาคแก้วนะครับ
รัง
หนึ่งห้านะครับเอฟซี
อาหังวันทามิทุระโต
หนึ่งห้าหนึ่งห้า
อาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพังวันทามิทาตุโยอาหังวันทาสัพพโสพุทธ
อ่ะนะครับผมหลวงปู่เวิร์นเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ธรรมสังฆปูเช มินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีโนภรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทธิรัง อาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรม
ปู่ข้อหัวให้หน่อยครับ
บูชาสังฆบูชา
สาธุสาธุ
อาคีทานังวารังคันธังสีวลีจะมหาเทรังอาตุโย
เก็บเลยครับเก็บเลย
อาหังวันทามิสัพพโสโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวารังคันธังสีวลีจะมหาเทรัง
อันนี้หลวงปู่เวิร์น
อาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโย
อันนี้หลวงปู่เวิร์น เอออันอันนั้นหลวงปู่อย่างเมื่อกี้นะฮะ ปู่รวยบ่
อาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรม
ปู่เฮงบ่ ที่ไปแล้วน่ะ
สังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธ
อ่ะนะครับผมหลวงปู่เวิร์นนะครับได้เดินทางมาถึงสถานที่
ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์
นะครับพุทธาภิเษก
ศรีสหัสสะสุธ
พระมหาจักรพรรดินาคเกี้ยวที่สารธรรมภูมิปัญโยนะครับ
ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอากีทานังวารังคันธัง
หืม
แปดเก้าห้ายังก่อนที่เขาเบิ่งเงินแม่บ้าน
นี่ไงแปดเก้าห้า
ไม่แม่นบ่
แม่น
แปดเก้าห้าดินี่นั่นแหละแปดเก้าห้า
นี่บ่ นี่ไงทะเบียนรถปู่เวิร์นเนี่ย เนี่ยทะเบียนรถหลวงปู่น่ะหนึ่งห้าน่ะ
หนึ่งห้า
อืม
นะโมพุทธายะ
สองตัวนี้เต็มเลยหนึ่งห้า
ไตรรัตนายามานีโนภะสีสาหสาสุธรรมา
นี่ไงทะเบียนรถหลวงปู่น่ะหนึ่งห้าน่ะ
ท่านลงหันบ่
นี่หลวงปู่เวิร์นหลวงปู่เวิร์นเมื่อกี้หลวงปู่เวิร์น หลวงปู่เวิร์นเออ หนึ่งห้า เจ้าหาตัวใด
มันมีอยู่
อืม ผมก็เลยกินก๋วยเตี๋ยวไม่อิ่มเมื่อกี้ เดี๋ยวก็หลวงปู่มาเดี๋ยวก็หลวงปู่มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบสองรอบสาม เรียบร้อยแล้ว เออทำไมรอบนี้มามีมาม่าล่ะ โอ้ยเราพลาดแล้วนี่ ตัวไหนจะเอาตัวไหนไหนตัวไหน
เอาตัวห้าเนี่ย
นะ
นี่นี่เจ็ด
เจ็ดหนึ่งห้า
เออเจ็ดหนึ่งห้านี่
อ๋ออันนี้ก็หนึ่งห้า
เออหนึ่งก็หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้า
หนึ่งห้าหนึ่งห้า
ของ
หนึ่งห้าเอา
หนึ่งห้า
เอาให้หมด
นี่ตัวเดียว
ทะเบียนรถหลวงปู่เวิร์นนะครับหนึ่งห้าตัวเดียว แล้วก็ของแม่ตะเคียนเมื่อวานนี่แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้า แม่ตะเคียนเมื่อวานนี่แปดเก้าห้า
แปดแปดเก้าห้า
แม่ตะเคียนแปดเก้าห้าเลขทะเบียนรถหลวงปู่เวิร์นก็คือหนึ่งห้านะครับทุกคน อลองหยิบจับไปเด้อลองหยิบจับไว้ ครับ ครับ ตอนนี้กำลังสวดพระคาถาร้อยแปด ตอนเรียกตัวไหนอีกเอาตัวไหนอีก เอาไหน
มันบ่มีแปดเก้าห้า
มีแปดเก้าห้าแล้วแต่เก้าห้าเตี๋ย
แปดเก้าห้า
มีเวลาแปดเก้าห้า
บ่มี
แปดเก้าห้าบ่มีมีแต่เก้าห้าเฉย
มีแต่เก้าห้ามีแต่หกเก้าห้า
กับหนึ่งเก้าห้าหกเก้าห้า
บ่ได้หกหนึ่งห้าเลขหกเลขเก้าตัวเดียวกัน
แม่น
นี่ล่ะนี่ล่ะมันดีตัวเดียวกัน
นั่นเอาจัดไป แปดเก้าห้ากับหนึ่งห้า
เออน่ะหมายเลขคนน่ะสิบห้านะ
นะตัวไหนนะไง
เด้
ตัวไหนล่ะ
หันนี่สิบห้าเนี่ย
สิบห้า อ๋อ สิบห้า
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
โอ้เมาคนเดียวเดี๋ยวไม่เที่ยงอ่ะฮะเอาคนเดียวเลยที่เจ้าหนึ่ง
ตัวนี้แปดกับแปดแปดหนึ่งห้ากับเจ็ดหนึ่งห้า
อืม
อ่าตัวนี้เลี้ยงกันเลย
เอา
วันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส
รวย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 
ธรรมสังฆ
แปดเก้าห้ากับหนึ่งห้า
นะโมพุทธายะพระ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม